ครับสวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่ยังอำเภอพระยืนนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอยู่ที่จอมยุทธฟาร์มนะครับ นะฮะแล้วก็วันนี้จะพามาชมวัวแดงนะครับตัวผู้เพศผู้นะฮะสีแดงสีเข้มจัดนะครับ ลูกชายตัวเก่งอีกตัวหนึ่งของมาริโอนะครับ ซึ่งมี สีสันหน้าตาหน้าดั้งนะครับ แล้วก็ใบหูสุดยอดอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็ ผมจะพา เอฟ ซี ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับคุณยุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับกำลังจัดขายครับ
ครับ ตัวนี้เป็น ลูกชายตัวเก่งของมาริโอนะครับ
อ่านะครับ
นะครับตัวนี้นะครับ
พี่น้องครับ
นะครับดูนะครับความงามสุดยอดตัวหนึ่ง
ความงามสุดยอดหนึ่ง
นะครับตัวนี้แม่เขาคืออะไรครับยุทธ
ตัว โตหนึ่งนะครับ
เป็นสายของโชคนครครับ
โชคนครนะแม่เป็นสายโชคนครนะครับ
ครับเป็นแม่ที่เนื้อกระดูกสีได้หมดครับ
ครับ
นะครับ
บานสวยครับแม่ครับ
อ่านะครับ
อายุจักโตจักปีแล้วครับอ่าจักไอเดือนแล้วครับท่านยุทธครับ
ตอนนี้ห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนครับ
ห้าเดือนเข้าหกเดือนนะฮะ
อ๋อ อายุห้าเดือนกว่าครับพี่น้องครับ
ตัวตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของใบหู
ครับ
นะครับหน้าดั้งนะครับหน้าดั้งซุ้มดั้งมาตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยหน้าโก่งมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยโดยเฉพาะสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือ
ครับนะ ครับ
เรื่องสีครับสีแดงเข้มแดงจัดนะครับ
โอ้นะ
อันนี้นะครับสีแดงจริงๆนะไม่ได้อาบน้ำนะครับไม่ได้อาบน้ำมานะฮะ
การโตดีครับ อันนี้คือธรรมชาติเลย
สีแบบขนแห้งๆเลยนะฮะอันนี้
คัน คันอาบน้ำมีนักก็นี่เข้าไปอีก
ถ้าอาบน้ำกลายเป็นสีดำเลย
จนดำแล้ว ครับ
นะครับตัวนี้นะครับสีสุดๆเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวมันดูรีวิวรอบๆตัว
โบทชัดเจนเลย
นะครับมันแดงจนจนจะออกดำนะฮะตัวนี้นะครับ
โบทลึก ครับ
นะครับเรื่องใบหูนี่ครับเดี๋ยวหันมาชมความหล่อนิดนึงนะครับยินดูแล้วต้องดูหูก่อน
ครับ
นะครับใบหูนี่ครับทรงสวยนะครับ
โบทลึกไหมให้พี่ดินตัวนี้
โบทลึกนะครับทรงสวยนะครับยาวนะครับ
ครับนะฮะ
นะฮะตัวนี้
ก้อยเกี้ยวทั้งสองข้าง
ครับ
ครับมาเบิ้งรอบโตก็ได้ครับนะฮะ
สีสัน แดงเข้มแดงจัดนะครับ
เบิ้งรอบโตนะฮะ
ส่วนตัวนี้นะครับสีสี
ยานมครับก็เลยผอมนิดนึง
เดี๋ยวดูขาหลังนิดนึง
อ๋อเพิ่ง ยานมครับ
ใช่ครับยานม
สร้างหยุดแล้วว่าเพิ่งยานมครับพี่น้องครับนะเป็นอินดูเป็นลูกมาริโอตัวหนึ่งที่เม็ดสีดีขนาดครับนะฮะลินอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่านะครับนะ ตอนนี้ก็สี่หกโมงแรงแล้วครับนะฮะ ครับสีฮะแดงแดงดีขนาดครับนะ การโตดีครับนะสีแดงเข้มเลยครับ แดงบ่มีลายครับพี่น้องครับ
วัวเด็กๆนะเพิ่งอดนมมาขาเริ่มดำแล้วนะตัวนี้
เป็นไงพี่ลิน
ตัวนี้เป็นแดงดำแน่นอนนะครับ
มันเพิ่งหย่านมได้ประมาณ
ครับ
ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ
นี่ครับ
เพิ่งฝึกกินหญ้า
เป็นฝึกกินหญ้านะตัวนี้
อ๋อเพิ่งฝึกกินยาครับพี่น้องครับนะฮะ
ตัวนี้เป็นลูกมาริโอที่กล้ามเนื้อมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
ตัวนี้มามาหมดเลยเนื้อหนังนะครับ นะครับดูดูตรงนี้ความ หย่อนครับเนี่ยมันหลวมไปหมดแหละนะครับ
ครับ
เดี๋ยวกล้ามเนื้อก็มาแทรกแล้วโดยเฉพาะเนื้อตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่เด้งได้แล้วครับนี่นะครับกล้ามเนื้อมาแล้วนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับตัวนี้ก็คืออนาคตก็เป็น น่าจะเป็นพ่อวัวชั้นเลิศอีกตัวหนึ่งในอนาคต
ครับ
นะครับประดับวงการนะครับนะครับ โดยเฉพาะสีนี่เข้มบาดใจจริงๆตัวนี้นะครับ คือสำคัญแดงอย่างเดียวไม่พอนะครับแดงแล้วตัวนี้ไม่มีกะไม่มีลายเลยนะครับ
อืม ครับ บ่มีกาบบ่มีลายเลยป่ะครับ
ครับไม่มีกะไม่มีลายเลยนะครับแล้วตัวนี้เชื่อมั่นว่าต่อไปขาจะต้องดำทั้งสี่ขานะครับหนอกจะต้องดำ
อ๋อ ครับ กระทู้ กระทู้ขาดีนะครับเนาะเล็บดีเนาะ
กระทู้ขาดีหมดกระดูกโครงสร้างดีหมดครับไม่มีตำหนินะครับตัวนี้
ครับ อืม
นะครับคู่หางใหญ่ยาวนะครับสวยงาม
ครับ
นะครับตัวนี้จมูกดำขอบตาดำนะครับครบองค์ประกอบของวัวแดงนะครับ
ครับ
นะครับไม่มีสีขาวแซมเลยนะครับไม่ว่าขนตาหรือเล็บเล็บจมูกนะครับไม่มี
ครับอีกจักหน้อยเขาหนาหนาวเราก็สิกลายเป็นเปลี่ยนสีเนาะ
ตัวนี้ก็เดี๋ยวได้คือเพราะเขาเปลี่ยนจากวัวแรกเกิดมานะครับก็ผัดขนมารอบหนึ่ง
เข้มกว่าเก่าอีก ครับ
ครับเดี๋ยวก็รอยต่อหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้ว ตัวนี้จะต้องสีเข้มกว่านี้อีกนะครับขณะนี้เข้มสุดๆแล้ว
ครับ
นะครับเข้มเข้มกว่านี้คงไม่มีนะครับ
ครับ ครับ
เชื่อมั่นได้เลยว่าเข้มกว่านี้คงไม่มีละอันนี้คือเข้มสุดๆละถ้าเข้มกว่านี้ต้องเป็นวัวดำ
ครับ ครับ
นะครับ
เม็ดสีดีครับพี่น้องครับนะฮะเป็นงัวลูกมาริโอที่สีนี่ แดงจัดนะเม็ดสีดีอีกตัวหนึ่งครับนะฮะ
สองใบเลี้ยง
นี่มาดูเนี่ยไข่ครับดูไข่แต่เล็กนะเดี๋ยวพาล้วงไข่กัน
นะ เดี๋ยวอามุมกัน
นี่พา พาล้วงไข่ครับนี่ นี่นะครับ
นะนี่ก็สิคำพอพี่น้องครับนะ
เดี๋ยว นี่ไข่ดำนะไข่ดำ
สองใบชัดเจน
สองใบชัดเจนนะ
ครับ
แยกกันชัดเจนนะครับสองใบ
อืม
ไข่ดำนะไข่วัวนะ นะครับไข่วัว
ครับ
ดำชัดเจนนะดูเล็บนี่ครับนี่ยืน
โอกาสโตดี ครับ
ยืนยังก็จะเต้นบัลเล่ครับ
อ๋อ
นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับตัวนี้
ครับ จีบขาดี
ครับดีมากเลยครับเดี๋ยวเหลือบเยอะไล่ให้หน่อย
เนาะ ครับนะจีบขาดี โอ้พี่ลิ้นครับนะฮะเอามันผิดทางมันนึงอ่ะ
ตัวนี้
มันต้องไปทางนี้ด้วยพี่
มันต้องทางนี้
ดูดูดูดั้งครับเนี่ย
โอ้ย ไปอยู่ทางนั่นกันพอแห้ง
ดั้ง ดั้งขึ้นมาตั้งแต่เด็กเลยฮะตัวนี้
ครับ
ซูมซูมหน้าขึ้นมาตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
ตัวนี้ดั้งมาก่อนเลยนะครับ
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา
นะ
นะครับ
หันหน้ามาเออให้ดูกล้องหน่อยรอลูก
ดังดีกับบานดี
ตัวนี้ส่งเข้าประกวดนะครับหนึ่งในสาม คิดว่าติดแน่นอน
ครับ
นะครับวัวตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประกวดครับ
ครับ
เกณฑ์ประกวดได้นะเดี๋ยวก็ประกวดที่ทางอีสานนะครับที่บ้านไผ่บลบือ ตัวนี้ก็น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ ตั้งเอ่อ ชันยุทธตั้งใจจะเอาไปงานไหนบ้างครับ
ก็
ไปไหมเร็วๆนี้
ไปเร็วๆนี้ก็จะไปครับ
ไปท่าวุ้งไหม
ถ้าวุ้งใช่ครับใช่ครับ
ท่าวุ้งชัยภูมิ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปแน่เจอเจอกันแน่นอน
เจอกันทุกสนามแน่นอน
อ๋อทุกสนามแน่นอนครับนะ
ก็จะเดินสายประกวด
จะให้ดูพัฒนาการ
ครับ
พัฒนาการว่าจะพัฒนาการได้แค่ไหนเพราะว่า
ครับ
ผมคิดว่าแม่เขาเป็นตัวเก่งตัวนึง
ครับ
ตัวนี้สีเจ็บมากครับบอกเลยสีเจ็บมาก
สีเจ็บปวดมาก
สีเจ็บมากครับ
อืม
คือถ้า สีไม่แดงเข้มจริงไปยืนเข้าประกวดกับตัวนี้ท่านจะกลายเป็นสีเหลืองทันที นะครับเพราะตัวนี้มันสีเจ็บมากครับ
อยู่ใกล้ๆนี่ อยู่ใกล้ๆนี่จืดแล้วเนาะ
ครับจืดไปเลยนะครับก็
นะ
ถ้าแดงเข้มไม่จริงฮะอย่ามาอยู่ใกล้ตัวนี้นะท่านจะมองไปเลย
ครับ
สีของท่านจะถลอกทันที
อืม
นะครับพอเจอตัวนี้นะครับ นะครับประเภทสีทนได้หรือไม่ได้อย่าเข้าใกล้อันนี้แดงของจริงครับ
ครับ ครับ
นะน้อยตัวที่จะมีสีแบบนี้นะครับ
ครับ
นะครับ น้อยตัวมาก
นะ ก็เป็นลูกมาริโอนะครับนะที่เม็ดสีดีฮะที่น่าติดตาม นะครับนะ
แล้วตัวนี้ช่างยุทธมีได้เปิดราคาไว้ในใจไหมครับ
อ๋อยังครับ
ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับผมผมไปที่ไหนนะถ้ามีของสวยๆงามๆ
เป็นไงฮะ
ชั่วโมงนี้นะครับมีแต่คนจะซื้อ น้อยคนที่จะขายนะครับส่วนใหญ่ก็จะขอเก็บไว้ก่อน
เพราะอะไรเพราะว่าขายครับเพราะว่าขายไปแล้วหาซื้อใหม่
ของรักของหวงนะครับ
ใช่ครับหา
หา
ไม่ได้
ซื้อไม่ได้
หาซื้อใหม่ก็ไม่ได้นะ
นะ
ตัวนี้ขายไปสักเท่านี้ประมาณนี้แล้วก็เอาเงินที่ขายได้ไปซื้อแบบนี้กลับมามันหาไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่ได้
ครับ
มันต้องโปะเงินเพิ่ม
ครับ
นะครับบวกลบคูณหารคือต้องจ่ายเพิ่ม
อืม
นะครับก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ
ครับ
นะครับหนุ่มน้อย
ขอดูพัฒนาการครับ
หนุ่มน้อยนะครับความงามแบบนี้นะครับก็มีจะมีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาจะค่อยแต่งแต่งไปเรื่อยนะฮะต่อไปก็จะเป็นหลังจากที่
ครับ
หย่านมแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นกล้ามเนื้อของเรื่องของหญ้า
ครับ
เรื่องของอาหารข้นขึ้นมาแทนนมตัวนี้นะครับ
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนุ่มพอเป็นหนุ่มแล้วมัดกล้ามเนื้อจะขึ้นมานะครับแบบนี้เป็นวัวเด็กแล้วกล้ามเนื้อยังมาขนาดนี้เชื่อมั่นว่าตัวนี้นะครับรูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่แน่นอน
ครับ
เพราะว่ากระดูกกระดูกโครงสร้างนะครับ กระทู้ขาตัวนี้เขารองรับน้ำหนักไปได้เยอะอยู่แล้ว
ครับ
เล็บตรงเป๊ะนะครับไม่มีทอดไม่มีหย่อนนะครับไม่มี
อืม ครับ
น่องลิงน่องสิงไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับตัวที่จะมาต่อยอดนะครับ อินดูวสิทธิ์สายหูนะครับลูกชายของมาริโออีกตัวหนึ่งนะครับในการสืบสานตำนานสายหูของเรานะครับ
ครับ
ครับตัวนี้ก็คอยพบกันได้ในสนามประกวด นะครับทั่วสยามประเทศของเรานะครับ
อืม ช่างยุทธมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี แดงมั่งมีเปล่าครับ
แดงฝากติดตามนะครับแดงมั่งมีแปดแปดนะครับ
ครับแดงมั่งมีแปดแปด
ครับแดงลูกชายอีกตัวหนึ่งของมาริโอฮะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวคอยดูพัฒนาการนะครับเดี๋ยวจะได้เจอกันในสนามขอบสนาม ครับอืมเกือบทุกสนามครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าเกิดมี เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ได้ครับ ศูนย์เก้าห้าครับ
เบอร์อะไรนะฮะ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ครับ
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าแปดครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าห้าครับห้าหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าแปดครับช่างยุทธครับผมครับ
ช่างยุทธช่างยุทธมี
ช่างยุทธนะครับนะ
Facebook หรือเปล่าครับ
มีครับ
Facebook ชื่ออะไรฮะ
บอจุดไวทูเฮารับเหมาก่อสร้างครับ
บอบอยไม้
บอจุดใช่ครับบอมีไม้จุดแล้วก็
จุด
ไวทูเฮารับเหมาออกแบบก่อสร้างบ้านครับ
อืม
ครับหรือยังไงถ้ายัง search หาไม่ได้หรือยังไรก็ติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับมาไม่ยากครับอยู่ติดถนนเลยนะครับไม่
ก็โทรเข้าเบอร์ครับ
ที่ถนนเลยเส้นไหนนะครับนะ
ต้องเข้าซอกเข้าซอยอยู่ติดถนน
เส้นเส้นพยืนมันจาครับ
ตัวนี้ พระยืนบรรจาคีรีนะเส้นนี้
ใช่ครับขอนแก่นนะฮะ
ครับดินแดนวัวงามนะครับทั้ง
ครับ ครับโทรมาได้เลยครับ
ครับ
อดีตและปัจจุบันนะครับนะครับแหล่งวัวงามดงวัวงามของทางอีสานนะครับพระยืนนะครับ
ครับผม อืม
ทีนี้นะครับก็ในท้ายสุดนะฮะก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับหนุ่มน้อยนะฮะสุดหล่อตัวนี้นะครับ
ครับ
ไปให้ เอฟ ซี นะครับช่วยพิจารณานะครับ
ครับ
รอดูรอชมพัฒนาการของเขา นะครับสำหรับวันนี้นะครับ รบกวนท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้กับทีมงานต้องไบโอเทคครับ นะครับอยากแนะนำตัวไหนนะครับอยากให้เราไปถ่ายทำตัวไหน นะครับกระซิบดังๆมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดใน อี พี ใหม่ๆ ของเราต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างยุทธหมอต้องและผมนะต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ